สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Untitled Case episode ที่สามร้อยหนึ่งนะครับ คือรีบหลับตั้งแต่ต้นรายการเลย เออ ไม่คิดจะช่วยอะไรกันหน่อยคือเราเข้ารายการแล้วพี่ตื่นได้ละอ่ะกูพูดเองก็ได้ คือวันนี้เนี่ยมีหลายอย่างที่แปลกตานะครับ
<laughs>
ก็คือพี่ทันที่
ก็คือวันนี้ฝุ่นเยอะ
ใช่อันนั้นก็เรื่องหนึ่งที่เราต้องช่วยกันรณรงค์ว่าห้ามห้ามให้
<chuckles> ลงไม่ถูกเหี้ย
ห้ามห้ามปล่อยวาง คือเราต้องช่วยกันรณรงค์แล้วก็ให้ให้รัฐเนี่ยมองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขนะครับ
อ่าแล้วชุดนอนยังไง
เออก็ก็กูก็เข้าเข้าลูกค้าอยู่เนี่ยครับ คือวันนี้พี่ทันแปลกตาไปเพราะว่าเขาใส่ชุดนอนอยู่นะครับ เป็นชุดนอนของแบรนด์ที่มาสปอนเซอร์เราในวันนี้คือ Slip to Sleep นะครับ คือถ้าพูดถึงชุดนอนเนี่ย ข้อดีของชุดนอนอันนี้มันคืออะไรพี่ทัน
ก็คือเอาอย่างแรกยังไม่ต้องดูสคริปต์
อ่า
เอาความรู้สึกที่ใส่
เออเออเออ
อยากนอนแหละ
อันนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าเราอัดตอน
อยากนอนแหละ
สิบเอ็ดโมงครึ่ง ปกติก็จะอัดแบบช่วงดึกๆ
ใส่สบายรู้สึกว่า
เออ
ไม่ได้มีผ้าที่มันแบบบาดเนื้อบาดตัวอะไรแบบนั้นแล้วก็รู้สึกว่า
อ่าอ่าอันนี้ก็รู้สึกเหมือนกัน
รู้สึกเย็นดีนะ
อืม
แบบว่าโอเคเหมาะกับการพักผ่อนอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ เพราะเปิดแอร์อยู่ก็เลยเย็นใช่
ใช่
แต่ว่า
มาชุดนอนเขาดีอยู่แล้ว
ครับผม
ครับ
ก็ Sleep to Sleep เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทุกคนอาจจะรู้จักจากเทคโนโลยีแล้วกัน หรือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เขาภูมิใจนำเสนอคือเรื่องของชุดนอน
ครับ
No Bra หรือว่า Braless Pajamas นะครับก็คือสามารถไปใส่ชุดนอนมาอัดรายการได้
อืม อืม
หรือว่าถ้าเป็นผู้หญิง
อืม
สามารถใส่ชุดนอนเนี้ยไปไหนมาไหนได้ สมมติว่าตื่นเช้ามาใส่ชุดนอน
อืม
Sleep to Sleep อยู่อยากลงไปกินข้าวไปนู่นนั่นไปใช้ชีวิตได้ เพราะว่า
เออ
มันถูกออกแบบมาให้ไม่ต้องใส่ชุดชั้นในก็สามารถไม่โป๊ได้
คือบางคนอาจจะรู้สึกว่าสมมุติอยู่คอนโดเนี่ย
อืม
แล้วตื่นมาแล้วอยากจะไปเก็บผ้าข้างนอก
เออ
ห้องหรือว่าลงไปข้างล่างคอนโดแล้วกังวลเรื่องการแต่งตัวก็มีตัวนี้ก็จบเลย
เออ ใช่ หรือว่าถ้าจะแบบมินิมอลกว่านั้นคือบางคนก็รู้สึกไม่ secure เวลาแบบสั่ง Delivery มาที่บ้านอะไรเงี้ยมันก็มันก็แค่นั้นเนาะก็รู้สึกปลอดภัยมากขึ้น
อืมอืมอืมใช่
คือจริงๆตรงนี้มันเป็นชุดนอนที่มีกระเป๋าเสื้อสองข้างที่หนาประมาณแบบ สามถึงห้า ชั้น ก็เลยจะช่วยกันโป๊ได้ อีกอย่างที่เมื่อกี้พี่ธันพูดคือมันเรื่องเรื่องของเนื้อสัมผัสเนาะมันเป็นแบบ cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ใส่สบายเพราะว่าผ้ามันนุ่มมาก แล้วก็
อืม
ระบายอากาศได้ค่อนข้างดีเหมาะกับอากาศร้อนในประเทศไทยบ้านเราเนาะ
อืม ครับ
เออก็ความรู้สึกของผมก็คล้ายๆกับพี่ทันคืออันนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราต้อง perform นิดนึงว่าเราใส่ชุดนี้แล้วก็อัดรายการได้แล้วก็แบบขยับไปมาได้เพราะงั้นเนี่ยถ้าถ้าทุกคนเห็นช็อตไหนของเราแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าประทับใจก็ cap แล้วก็ไปลงใน Twitter ได้
ลอยเลยเหรอเลยเหรอ
ว่าเราเราใส่ชุดนี้แล้วแบบอุ๊ยมันดูแบบคล่องแคล่วมันดูอะไรทะมัดทะแมง
เลยเหรอ อ่ะ อันอันนี้อันนี้เสื้อผม
เออเออพี่ทันก็จะเป็นลายทางนะฮะคือเจ้าของแบรนด์เนี่ยเลือกมาให้กับมือว่าพี่ทันจะต้องเป็นลายนี้
แล้วทำไมยศเป็นลายหมา
เออผมผมก็ค่อนข้างแบบชอบหมาไง
ไม่ไม่ไม่กี้พูดว่าอะไรตอนแรก
ผมชอบหมา
ไม่ไม่ไม่ใช่พูดคำนี้
ผมชอบหมา
ไม่มีพูดคำหนึ่ง
เอ้ยผมรักหมามาก
ไม่ใช่ผมท้ายอะไร
ท้ายอะไรล่ะหึท้ายอะไรหรอ
<laughs>
คือจะบังคับให้กูพูดจังเลย มันเป็น เราก็ไม่ได้พูดออกอากาศไง
<laughs> โอเค อ่าใส่สบาย
แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องแย่เลยนะทำไมกูทำเหมือนเป็นเรื่องแย่เลย
ใส่สบายที่สำคัญคืออย่าลืมว่ามีชอบชอบกระเป๋านะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
สมมุติใส่ปากกาก่อนนอนได้
ใส่ใส่ทำไมอ๋อเป็นนักข่าว
เฮ้ย เออนักข่าวแบบว่า
สมมติว่าแบบตื่นมาอุ้ยห้าทุ่มทรัมป์ทำนู่นทำนี่ก็คือต้อง
เฮ้ยจด
จดเลยเหรอ
เลยหรือว่าฝันเห็นตัวเลขเนี่ย มีปากกาตื่นมาจดได้เลย
อ่า หรือว่าตื่นมาแก้ต้นฉบับให้พี่กายพี่ดีอะไรเงี้ยเออครับผมอ่ะที่สำคัญคือแบรนด์เนี้ยมีสีแล้วก็ลายให้เลือกหลากหลายมาก
ปากกาพกไว้ เออ ยังไม่เสร็จ ครับ
เรื่องการออกแบบเนี่ยก็เป็นสิ่งที่แบรนด์เนี่ยให้ความสำคัญมากๆนะครับ
อืม
คือมันเป็นการเลือกลายที่ดูสบายตา แล้วก็มีการใช้ทฤษฎีสีบำบัดตามคอนเซปต์ที่เขาตั้งเอาไว้ว่าสบายกาย
อา
สบายตาสบายใจนะครับ
สบายกาย สบายตา สบายใจ
ครับ แล้วก็หลับสบายด้วยนะครับ
อา ครับ
ตอนนี้ Sleep to Sleep เนี่ยก่อตั้งมาถึงปีที่ห้าแล้ว ก็คือปีที่แล้วเนี่ยเท่าที่เห็นไม่รู้มีใครเห็นข่าวไหมคือแบรนด์นี้ได้ไปเดินแบบที่
อืม
New York Fashion Week ด้วย
อา
เรียกได้ว่าเป็นชุดนอนแบรนด์ไทยที่ไวรัลไกลระดับโลกนะครับก็ใครที่เคยเห็นก็มาคอมเมนต์กันได้
ครับ
หรือว่าใครยังไม่เคยลองดูก็ลองไปตามดูกันได้นะครับ คือเป็นแบรนด์ที่คนต่างชาติเนี่ยให้ความสนใจเยอะกันมากๆ
ครับ ครับ Sleep to Sleep
ครับ ครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะฮะ
S L I P
อืม
T O S L E E P
อืม ครับผม
ไปซื้อกันได้
ครับ โอเค อ่ะ จริงๆ เรื่องที่เรากลับมาในวันนี้เนี่ย
กลับบ้านนอน นอน กลับมานอน
มันเป็น occasion พิเศษเนาะ
กลับบ้านนอน
คือขายของเสร็จไม่เอาอะไรเลยเหรอกลับบ้านเลยเหรออืมครับ
นอนแล้วใช่ มีเสื้อนอนแล้ว
ก็เป็นการกลับมาในธีมพิเศษ แต่ว่าเราก็อยากเลือกธีมให้มันเข้ากับเรื่องของการใส่ชุดนอน
ใช่
แล้วก็ใกล้กับวันที่ อี พี นี้มันน่าจะร้อนช่วยคือเรื่องของวันวาเลนไทน์
ยังไงวะ
เออไม่รู้เหมือนกันก็ลากๆไปก่อนเออถ้าถ้าใครเห็นว่าเขามันมัน make sense ก็กดเก้ามาแล้วกันนะฮะอืมเป็นตอนที่เราเลือกธีมมาคือ Love Kills คือจริงๆแล้วเนี่ยเรา
ครับ
off season อยู่แต่ว่าเราอ่ะมีธีมนี้ทุกปีเลย
เผื่อใครว่า ใคร เผื่อใครจะฟังพอดแคสต์นอนฟังอยู่
อ่า
แล้ว เฮ้ย อาบน้ำเสร็จแล้วแต่งตัวนอน เออ ใส่เสื้อนี้ได้
เกี่ยวอะไรนะ
นอนฟังพอดแคสต์ไง
อ๋อแล้วเกี่ยวอะไรกับ Love Kill ผมอ่ะ
ก็ฟังเรื่อง Love Kill ไง
อ๋อ โอเคเออก็เป็นธีม Love Kill แล้วกันนะครับความเชื่อมโยงก็ไม่เป็นไรแล้วกันแต่ว่าก็เป็นธีมที่ทุกคนคิดถึงกันก็เลยถือโอกาสเอากลับมาเล่านะอ่ะเรื่องวันนี้ผมเล่าก่อนนะครับ
ครับ ครับ
เรื่องที่ผมหยิบมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยที่มีความรักเป็นจุดศูนย์กลางไม่ทัน
ครับ
คือความรักในเรื่องนี้มันเหมือนเป็นแรงโน้มถ่วงแล้วกันที่มันดึงดูดทุกอย่างให้เกิดขึ้นแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นในประเทศที่เราก็เคยเล่าอยู่บ้างแต่ว่าไม่ได้ไปวิสิตบ่อยมากคือประเทศอินเดียนั่นเอง
อืม อินเดียครับ
เออ เรื่องนี้ย้อนกลับไปในช่วงกลางศตวรรษที่ยี่สิบครับประมาณน่าจะประมาณปีหนึ่งเก้าสามศูนย์ถึงหนึ่งเก้าห้าศูนย์อะไรทำนองนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นมันเกิดขึ้นที่ลอนดอนครับประเทศอังกฤษยังไม่ได้เกิดขึ้นที่อินเดีย
อืม อืม
คือที่ลอนดอนในในช่วงปีนั้นเนี่ยมันมี ความรักของชายหนุ่มและหญิงสาวเนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้น ฝั่งผู้ชายเนี่ยคือนาวิกโยธินจากอินเดียครับคือเป็นชาวอินเดียที่เป็นแบบนาวิกโยธินตอนนั้นเขายังหนุ่มยังแน่นมากเป็นแบบหนุ่มแบบหนุ่ม smart อ่ะหนุ่มในเครื่องแบบที่
อืม ๆ
หลายๆคนน่าจะเฝ้าแบบใฝ่ฝันหรือว่าหมายปองว่าแบบเอ้ยคนเนี้ยดูเท่จังเลย
เขาใส่ชุดนอน Sliptosleep
ไม่ไม่เขาใส่ชุดนาวิกแต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ตอนกลางคืนแต่ตอนนั้นแบรนด์ยังไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดผมว่าเขาใส่อยู่แล้ว
โอเค ครับ
ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าคาวาสมเนกชอ Nanavati นะครับผมจะเรียกว่าคุณ
อืม
Nanavati แล้วกันเขาเนี่ยเป็นชาวอินเดียแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาสืบเชื้อสายจากชาวพาซีพาซีที่เหมือนเป็นเป็นชาวเปอร์เซียที่อพยพมาอยู่ที่อินเดียเมื่อครั้งอดีตเมื่อนานมาแล้วเนาะคือตัวเขาเนี่ยตอนนั้นเป็นนาวิกของชาวของอินเดียแต่ว่าตอนนั้นเหมือนไปฝึกอยู่ที่
อืม อืม ครับ
Royal Navy ที่ลอนดอนก็เลยเหมือนแบบไปประจำการอยู่ที่นั่นชั่วคราว
อืม อืม
ทีเนี้ยฝั่งผู้หญิงเนี่ยก็คือมิส Sylvia สโตนเป็นแบบหญิงสาวชาวอังกฤษเลยแบบผู้ดีชาวอังกฤษที่
อืม
มันชอบมีศัพท์ที่เขาเรียกกันว่าแบบแดนน้ำชาปะถ้าอังกฤษเออผู้ดีอังกฤษหรือว่า
อาผู้ดี ผู้ดีกินน้ำชาอะไรว่าไป
อะไรประมาณนั้นทีนี้ทั้งสองคนก็ได้มาพบกันครับและ Nanavati เนี่ยก็โดนความงดงามแล้วก็เสน่ห์ของคุณ Sylvia เนี่ยตกเข้าอย่างจัง
ครับ
ในขณะที่ฝั่งคุณ Sylvia เนี่ยก็ประทับใจในความหล่อเหลาความซื่อสัตย์ความ manly แล้วกันของของพ่อหนุ่มคนนี้อย่างมากด้วยความประทับใจเนี่ยทั้งที่ทั้งสองมีซึ่งกันและกันเนี่ยก็เลยเหมือนตกหลุมรักกันแล้วก็เริ่มคบหากันก่อเกิดเป็นความรักขึ้นมาเนาะ
อืม
ย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยลอนดอนมันเป็นเหมือนเป็นแหล่งบ่มเพาะความรักของทั้งคู่พี่ทันเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็ใช้ลอนดอนเนี่ยเป็นสถานที่ออกเดทแล้วก็บ่มเพาะความรักขึ้นมาตอนคืนเนี่ยก็จะแบบออกไปเดินตามถนนตอนตอนคืนแบบไปเยี่ยมชมพื้นที่นั้นหรือว่าเดินทอดน่องไปตามถนนแล้วก็พูดคุยกันแล้วก็รู้จักกันมากขึ้น
อืม
ตัวผมไม่เคยไปอังกฤษพี่ทันว่าลอนดอนมันเป็นเมืองที่โรแมนติกไหมหรือว่ามันไม่ค่อยอ่ะ
อืม ยากว่ะ ยากว่ะ ดูสภาพเมืองมันก็ดูแบบ
เออ
ถ้าย้อนไปยุคนั้นน่ะ
เออเออ
คิดว่าสภาพเมืองก็ยังไม่ได้ดีมากเปล่า
อ่าฮะ
ก็มีคนบ่นว่าจริง ๆ อังกฤษมันก็มี พาร์ต ที่มันดู Civilized
เออเออ
เมือง ๆ มาก แต่ส่วนที่มันดูแบบเละ ๆ เทะ ๆ ก็มีเออ
อืมแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันท่ามกลางบรรยากาศแบบนั้นเนี่ยมันก็มีความรักของทั้งสองคนก่อขึ้นก่อเกิดขึ้นมาเนาะทั้งสองคนก็เหมือนแบบคบหากันแล้วก็เริ่มรักกันมากขึ้นเรื่อยๆมีการแบบแลกเปลี่ยนจดหมายรักซึ่งกันและกันอย่างหวานชื่น
อืม ครับ ครับ
จนสุดท้ายเนี่ยความสัมพันธ์ทั้งสองเนี่ยมันก็ดำเนินมาถึงจุดเปลี่ยนไม่ทันเมื่อ Nanavati เนี่ยได้พาคุณ Sylvia เนี่ยกลับไปที่อินเดียเพื่อแต่งงานกับเธอก็คือจากแฟนกันก็เริ่มกลายเป็นสามีภรรยากันยกระดับความสัมพันธ์กลายเป็นสามีภรรยาในปีหนึ่งเก้าสี่เก้า
อืม อืม อืม
แล้วก็ที่อินเดียเนี่ยก็อยู่กินด้วยกันครับสร้างครอบครัวที่อบอุ่นมีลูกชายสองคนมีลูกสาวหนึ่งคนแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่เมืองบอมเบย์ที่ตอนนี้ก็คือมุมไบก็คือเป็นครอบครัวที่สุขสันต์ตามปกติเลย
อืม
พวกเขาเนี่ยอยู่กินกันอย่างสุขสบายครับด้วยสถานะทางการเงินแล้วก็ทางสังคมที่ค่อนข้างดี
อืม
จากหน้าที่การงานที่มันเติบโตอย่างต่อเนื่องของ Nanavati พี่ทันคือเขาเหมือนเป็นแบบนาวิกโยธินที่เก่งโดดเด่นมากๆคือ
อืม
เราก็พอจะนึกภาพออกนะว่าทหารที่โดดเด่นเขาต้องมี มีแบบไหนอ่ะคือแบบเขามีวินัยดีมีความโดดเด่นมีความกล้าหาญมีความฉะฉานแล้วก็ตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดก็เลยได้เลื่อนขั้นจนมีตำแหน่งใหญ่โตทั้งหมดนั้นนะทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยอยู่กินกันอย่างมีความสุขครับ
อืม ครับ
แต่ด้วยภาระหน้าที่ที่มันก็มากมายตามมาจากตำแหน่งที่มันเติบโตเนาะทำให้เขาเนี่ยมักจะถูกส่งไปทำงานที่ต่างต่างถิ่นเสมอเหมือนแบบถูกส่งไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศแล้วบางทีเนี่ย ไปทีนึงก็ต้องไปอยู่เป็นระยะเวลานาน
อืม
ทำให้ตัวเขาเนี่ยต้องห่างบ้านอยู่บ่อยๆครับและก็เป็นจุดนี้เองที่ทำให้มันเกิดเรื่องขึ้น น่าจะพอเดาได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยตัว Nanavati กับ Sylvia เนี่ยก็รักกันอย่างราบรื่นดีครับแต่ในช่วงที่ฝั่งสามีต้องห่างบ้านบ่อยๆเนี่ย ตัว Sylvia เองเนี่ยก็เหมือนเริ่มมีความหวาเหวมีความเหงาแล้วก็ได้สุมไฟแห่งความรักแห่งใหม่ขึ้นแบบลับๆครับกับคนที่คนคนนี้ เป็นเพื่อนกับ Nanavati แล้วก็เหมือนเป็นแบบคนรู้จักกัน
อืม
ที่รู้จักกันมานานแล้วกับครอบครัวเนี้ย
อืม
ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าเปรมครับอาฮูจาซึ่งเป็นเปรมเปรมอาฮูจาที่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีฐานะดี
เปรม
ทั้งสองคนก็คือ Sylvia และกับเปรมเนี่ยก็แอบคบหากันแบบลับๆครับโดยที่ Nanavati เนี่ยไม่รู้กองไฟความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ค่อยๆก่อก่อตัวขึ้นใหญ่ขึ้นร้อนขึ้นแรงขึ้นจนสุดท้ายเนี่ยไอ้กองไฟเนี่ยมันก็เริ่มเอาชนะกองไฟกองเดิมได้
อืม
Sylvia เนี่ยตกหลุมรักเปรมอย่างมากจนพร้อมที่จะแลกทุกอย่างเพื่อให้เธอได้แต่งงานกับเขาแล้วก็อยู่กินกับเขา
อืม
แต่เธอเองเนี่ยก็มีเรื่องกังวลอยู่ไม่น้อยเหมือนกันครับคือเธอเนี่ยไม่มั่นใจว่าอีกฝ่ายคือเปรมเนี่ยคิดเหมือนกันกับเธอหรือเปล่า
อืม
มันมีครั้งนึงที่เธอเนี่ยเคยเขียนจดหมายหาเปรมว่าเออเมื่อคืนตอนที่เธอพูดว่าจะแต่งงานกับฉันเนี่ย เธอก็ดันพูดว่าเธออยากแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นด้วย
อา
บางสิ่งบางอย่างไปในใจฉันเนี่ยตอนที่ดีเนี่ยมันก็ขาดสะบั้นลงและฉันก็รู้ตัวว่า ฉันคงไม่สามารถทนอยู่กับความคิดว่าเธอเนี่ยรักกับผู้หญิงอื่นได้แม้แต่วินาทีเดียว
อืม
ไอ้จดหมายเนี่ยหรือว่าข้อความในจดหมายเนี่ยมันก็บ่งบอกค่อนข้างชัดเจนนะว่า Sylvia เนี่ยตกหลุมรักเปรมเข้าอย่างจังแล้วก็
อืม
ไม่สามารถ ยอมให้เขาเนี่ยไปหลงรักกับผู้หญิงคนอื่นได้ ความคิดว่าอีกฝั่งไม่รักไม่อยากแต่งงานกับเธอเนี่ยมันทำให้เธอเนี่ยเป็นกังวลมากแล้วก็เก็บความเศร้าไว้ไม่ค่อยอยู่ครับ
ครับ
ทำให้ในตอนที่ Nanavati เนี่ยกลับมาจากภารกิจต่างประเทศเนี่ยกลับมาที่บ้านเขาก็เลยเริ่มสังเกตบางสิ่งบางอย่างได้ครับ วันหนึ่งในเดือนเมษายนปีหนึ่งเก้าห้าเก้าเนี่ย Nanavati ก็กลับมาที่บ้านหลังจากจบภารกิจครับแต่แทนที่เขาจะกลับมาเจอภรรยาที่สดใสร่าเริงเป็นคนที่เขารู้จักมักจีเป็นอย่างดี แต่ภรรยาของเขาตอนนี้กลับเย็นชากับเขามาก
อืม
แล้วก็เหมือนแบบตีตัวออกห่างทำตัวห่างเหินไม่พูดไม่จาแล้วก็เหมือนแบบไม่สนิท ชิดเชื้อเหมือนที่เคยเป็น
อืม
Nanavati เนี่ยก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น
อืม
ก็เลยซักไซ้ถาม Sylvia ตรงๆว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงทำตัวแบบนี้ ซึ่งตัว Sylvia เองเนี่ยตอนนั้นก็กำลังกังวลเรื่องความสัมพันธ์ของเธอกับตัวเปรมอยู่เหมือนกันว่ามันจะยังไงต่อนะมันไม่มีอะไรที่มันชัดเจนเลย เธอก็เลยสารภาพออกไปตามตรงกับ Nanavati ว่า เออเธอกำลังมีชู้อยู่
อืม
เธอกำลังคบหากับเปรมแล้วก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเขา
อืม
เธอบอกเขาตรงๆครับบอก Nanavati ตรงๆว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นโดยที่เธอเองก็ไม่รู้ว่าผลกระทบหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
อืม อืม
ทีนี้ครับพี่ธันหลังจากการสารภาพแบบตรงๆของ Sylvia เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นน่ะพี่ธันลองเดาไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็บาดหมาง ระเบิดลง
เออ
ใช่ไหม?
มันควรจะเป็นแบบนั้นเนาะ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นพี่ธันคือ Nanavati เนี่ยพาทุกคนในครอบครัวพี่ธันไปดูหนังครับ
แปลก ๆ คือมันควรจะมีความรู้สึกแบบขัดแย้งในใจประมาณหนึ่งอะ
เออ คือแทนที่จะทะเลาะกันอย่างพี่ธันบอกแบบทะเลาะกันนำไปสู่เรื่องแบบบาดหมางแต่ว่าเขาอ่ะ
เออ อืม
พาทุกคนไปดูหนังเว้ยเขาพาทุกคนไปดูหนังที่ชื่อเรื่องว่าทอมตัมครับที่เขาเคยสัญญาว่าจะพาทุกคนไปดูอยู่แล้ว
อะฮะ
พอตอนนี้ว่างก็เลยพาไป แต่พอไปถึงโรงหนังครับพี่ทันแทนที่ตัว Nanavati เนี่ยจะเข้าไปดูด้วยแต่เขาก็บอกว่าเออพ่อติดธุระเดี๋ยวขอเอาไปข้างนอกแป๊บนึงนะแล้วก็ขอตัวแยกออกมา
อืม เออแปลก ๆแล้ว
เขาเนี่ยออกมาจากโรงหนังครับแล้วก็มุ่งหน้าไปยังฐานทัพของนาวิกโยธินที่เขาสังกัดอยู่
อืม
เขาไปที่นั่นเนี่ยเพื่อทำงานตามที่ได้รับมอบหมายเหมือนมันเป็นแบบเป็นเป็นงานประจำวันที่เขาต้องไปเซ็นเอกสารทำนู่นทำนี่เนาะหลังจากเสร็จงานเนี่ยเขาก็เข้าไปหยิบของแล้วก็เดินทางออกมา
อืม
มันดูปกติมากเนาะถ้าไอ้ของที่เขาไปหยิบอ่ะมันไม่ใช่ปืนที่เขา
อืม
ปืนของเขาอ่ะที่เขาแบบเก็บเอาไว้ในลิ้นชักอ่ะก็เขาก็หยิบกระสุนออกมาหกนัด
อืม อืม
เขาหยิบทั้งหมดนี้ออกมาแล้วก็มุ่งหน้าไปยังที่พักของเปรมครับ Nanavati เนี่ยเดินทางไปถึงยังที่พักของเปรมครับแล้วก็เคาะประตูตัวเปรมเนี่ยที่กำลังอาบน้ำอยู่เนี่ยก็ลุกขึ้นมาจากอ่างอาบน้ำแล้วก็เปิดประตูต้อนรับตัว
อืม
Nanavati เข้ามา
อืม
คือเขาเนี่ยนุ่งแค่ผ้าผ้าเช็ดตัวแค่ผืนเดียวแล้วก็เปิดประตู
อืมอืม
ทั้งสองคนเนี่ยประจันหน้ากัน
อืม
แล้วก็พูดคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมึงทำแบบกับกูแบบนี้ สิ่งที่ Nanavati เนี่ยเล่าในภายหลังครับบนชั้นศาลนะว่า มันเกิดขึ้นก็คือว่าเขาอ่ะถามกับเปรมว่า เออ มึงรักกับ Sylvia ใช่ไหมมึงจะแต่งงานกับ Sylvia ไหมแล้วก็จะรับผิดชอบเด็กๆหรือเปล่าคือเขาถามแบบนี้ตรงไปตรงมาเนาะแต่ว่าเปรมอ่ะก็ตอบกลับมาว่า กูต้องแต่งงานกับผู้หญิงทุกคนที่กูมีอะไรด้วยเหรอ
อา
ก็คืออันนี้คือสิ่งที่ Nanavati เล่า
อา ๆ
และคำพูดนี้ของเปรมมันก็สะท้อนให้เห็นว่าเขาอ่ะไม่ได้คิดจะลงหลักปักฐานอะไรกับ Sylvia เลยซึ่งสิ่งเนี้ย
อือ ๆ ๆๆ
มันทำให้ Nanavati เนี่ยน่าจะโกรธแล้วก็บันดาลโทสะหลังจากนั้นครับทั้งสองคนก็ทะเลาะกันครับแล้วก็เหมือนเข้าไปแย่งชิงปืนกันสุดท้ายเนี่ยเสียงปืนมันก็ดังขึ้นทั้งหมดสามนัดครับ
อืม อืม
ฝ่ายที่ล้มลงไปจมกองเลือดเนี่ยคือเปรมครับที่เสียชีวิตคาที่ในห้องพักของตัวเอง
อืม
หลังจากนั้นเนี่ย Nanavati เนี่ยก็ ยอมรับผิดทั้งหมดเดินทางไปสารภาพเรื่องทั้งหมดกับผู้บังคับบัญชาของเขาที่กองทัพซึ่งผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็แนะนำให้เขาไปแจ้งความกับตำรวจว่าไปสารภาพกับตำรวจว่าเขาทำเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้น
อืม ครับ
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยเรื่องทั้งหมดก็ได้ถูกสอบสวนครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
อืม อืม
เป็นตอนนี้เองครับที่ทำให้คดีเนี้ยมันกลายเป็นที่โจษจันแล้วก็ยังคงถูกพูดถึงมาจนถึงปัจจุบัน
อืม
คือด้วย story ของมันเนี่ยคดีนี้มันก็เลยกลายเป็นคดีที่โด่งดังไปทั่วประเทศครับคือพูดง่ายๆคือ
อืม
sum up คือมันเป็นเรื่องราวของนาวิกหนุ่มหน้าตาดีที่
อืม
กล้ายืนหยัดปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองจนถึงที่สุดว่าเขาจะไม่ยอมโดนหยามเมียมีชู้กูต้องไปฆ่าชู้ให้ตาย
อืม อืม
และสุดท้ายเนี่ยเขาก็ยอมเข้ามอบตัวแต่โดยดีครับแม้ว่ามันจะเป็นการฆาตกรรมโดยที่ไม่เจตนาก็ตาม
อืม
ในตามที่เขาเล่านะว่ามันเป็นการแบบฉุดยื้อแย่งปืนกันและสุดท้ายมันก็พลั้งมือฆ่าไป ตัวภรรยาของเขาเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังให้การปกป้องตัว Nanavati ก็คือ Sylvia เนี่ยก็ testify หรือว่าให้การปกป้องอยู่ในฝั่งเดียวกับ Nanavati
อืม
คดีนี้มันก็เลยกลายเป็นตัวอย่างคำว่า crime of passion หรือว่าการ
อ๋อ
ฆาตกรรมด้วยความรักด้วยความลุ่มหลงหึงหวง
หึงหวง อา
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมัน มันถูก portray หรือว่าถูกถ่ายทอดออกมาโดยสื่อว่ามันคือการฆาตกรรมอย่างมีเกียรติอะพี่ทัน อะไรทำนองนั้น
อืม อืม
คือทุกวันในชั้นศาลเนี่ย มันมีการไต่สวนบนชั้นศาล Nanavati เนี่ยจะมาปรากฏตัวต่อหน้าสื่อต่อหน้าคนที่มามุงดูเนี่ยในชุดนาวิกเต็มยศอ่ะ
อืม
คือเขาก็แต่งตัว smart มาแล้วก็เดินทางมาได้รถจี๊ปสีกรมท่าที่มันแบบรถแพงอ่ะภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยมันก็เลยดูดีมากขณะที่เขาถูกเรียกว่าเหมือนเป็นแบบเป็นดาราฮอลลีวูดฝั่งฝั่งอินเดียอะไรทำนองนั้นอ่ะ
อืม อา อาๆ ๆ ๆ
คือเขาถูกเชิดชูโดยสื่อในรูปแบบนั้น
อืม
และบนชั้นศาลเนี่ยก็จะพูดจาฉะฉานตรงไปตรงมาดูซื่อสัตย์ทำให้เขาเนี่ย เริ่มถูกมองว่าเป็นฮีโร่
อืม
สาเหตุหลักเนี่ยมันอาจจะมาจากหนังสือพิมพ์หัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Blitz ครับ Blitz เนี่ยทำสกู๊ปเกี่ยวกับ Nanavati เยอะมากหรือว่าทำเกี่ยวกับคดีนี้เยอะมาก
อืม
มีการสัมภาษณ์มีการเล่าเรื่องมีการ recap ทุกอย่างที่สำคัญคือ Blitz เนี่ย เลือกข้างแบบชัดเจนมากๆ
อืม
Blitz จะฉายภาพว่า Nanavati เนี่ยเป็นฮีโร่เป็นนาวิกโยธินในอุดมคติครับคือแบบหล่อหน้าตาดี
อืม อืม
smart ที่โดนคนชั่วเนี่ยใช้โอกาสตอนที่เขาไม่อยู่เนี่ยมาล่อลวงภรรยาของเขาจนเกิดเป็นการคบหาชู้กันขึ้นและคนชั่วที่ว่าเนี่ยคือเปรมนั่นเองที่ตัวฝั่ง Nanavati เนี่ยถูกปูภาพลักษณ์ว่าเป็นฮีโร่แต่ตัวเปรมเนี่ยถูกปูภาพลักษณ์ว่าเป็นแบบเพลย์บอย
อืม
เป็นคนรวยที่มีนิสัยปลิ้นปล้อนเป็นตัวร้ายของเรื่องนี้อะไรทำนองนั้นโดยสาเหตุหนึ่งที่คนเชื่อกันว่าทำให้บลิสเนี่ยทำข่าวในรูปแบบนี้เพราะว่าไอ้หนังสือพิมพ์หัวเนี้ยมันมีบกเป็นชาวพาซีครับซึ่งเป็นแบบ
อา
พวกเดียวกับ Nanavati
อา ๆ เข้าใจ
ในขณะที่เปรมเนี่ยเป็นชาวซินดี
อืม
ที่มองย้อนไปตอนนั้นเนี่ยมันน่าจะชัดเจนมากว่าไอ้เรื่องนี้มันน่าจะมีอะไรมากกว่าแค่การทะเลาะกันของคนสองสามคนแต่ว่ามันเป็นเรื่องของชนชาติด้วย
อืม อืม
สิ่งที่บลิสทำตอนนั้นเนี่ยมันก็เลย impact มากครับก็เลยมีคนคล้อยตามแล้วก็เริ่มมอง Nanavati เป็นฮีโร่
อืม
มีคนส่งจดหมายเข้ามาให้กำลังใจมีคนส่งเงินมาช่วยสนับสนุนมีคนแบบส่งจดหมายรักอ่ะผมเป็นผู้หญิงที่ตกหลุมรัก Nanavati ทีนึงก็ส่งจดหมายรักมาแล้วก็ เหมือนทุกคนก็เชียร์ว่าไอ้สิ่งที่เขาทำอ่ะมันไม่ใช่เรื่องผิดนะเขาไม่สมควรได้รับโทษ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพิจารณาตามหลักฐานนะพี่ทันมันอาจจะดู make sense กว่าด้วยซ้ำว่า Nanavati เนี่ยก่อเหตุฆาตกรรมเปรมอย่างตั้งใจ
อืม
เพราะว่าย้อนกลับไปในที่เกิดเหตุครับตัวเปรมเนี่ยนุ่งแค่ผ้าเช็ดตัวผืนเดียว และในตอนที่เขาเสียชีวิตเป็นศพนอนอยู่บนพื้นแล้วเนี่ยไอ้ผ้าเช็ดตัวที่เขาใส่อยู่อ่ะมันก็ยังอยู่บนร่าง
อืม
ซึ่งถ้าพวกเขาทะเลาะกันจริงอ่ะ
อืม
ผ้าเช็ดตัวผืนเดียวแรงมัดตรงนี้มันไม่น่าจะอยู่
อืม
ผ้าเช็ดตัวมันน่าจะหลุดไปแล้วนึกออกไหม
อืม
แต่การที่เขานอนเสียชีวิตตรงนั้นผ้าเช็ดตัวผืนเดียวมันยังอยู่บนร่างเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดจากการแบบทะเลาะกันยื้อยุดฉุดกระชากกันแย่งปืนกัน
อืม มันต้องมีแรงหน่วงอะไรบางอย่าง
เออหรือว่ามันน่าจะแบบเป็นการฆาตกรรมอย่างตั้งใจหรือเปล่านะแล้วก็ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน
ครับ
มากไปกว่านั้นเนี่ยจากหลักฐานเนี่ยมันก็ชี้เห็นว่าเพรมนะครับถูกยิงเข้าที่หัวหนึ่งนัดแล้วก็อกอีกสองนัดซึ่งมันเป็นจุดตายทั้งหมดมันไม่น่าจะเกิดจากความไม่ตั้งใจหรือเปล่านะ
อืม อืม อือ ๆ ๆ
และถ้าเป็นไปตามที่ Nanavati เล่าแล้วก็หลักฐานต่างๆที่มันรวบรวมมาได้เนี่ยเขามีเวลาเหลือเฟือในการแบบล้มเลิกความคิดที่จะไปฆ่าเพรมครับเขาพาครอบครัวไปดูหนัง
อืม เดินทางอีก
เขาไปออฟฟิศเขาไปเอาของเขาเดินทางมา
อืม อืม
มันมีหลายชั่วโมงมากที่เขาจะคิดได้ว่าเขาจะไม่ก่อเหตุนี้แต่ว่าเขาก็เลือกที่จะทำมันนั่นแปลว่า
อืม
มันอาจจะ make sense มากกว่าถ้า Nanavati เนี่ยก่อเหตุคดีฆาตกรรมอย่างตั้งใจมากกว่าการพลาดพลั้งหรือว่าบันดาลโทสะไป แต่สุดท้ายอ่ะคดีเนี่ย มันฉาวโฉ่มากไม่ทันเพราะว่าในชั้นศาลเนี่ยมันณตอนนั้นนะครับอินเดียยังใช้ระบบคณะลูกขุนอยู่
อืม อืม
ซึ่ง ทนายฝั่งเขาเนี่ยก็ทนายฝั่ง Nanavati เนี่ยก็ยืนยันว่ามันคือการฆาตกรรมแบบไม่ตั้งใจแต่ว่าที่พีคคือ พอมันถึงช่วงการไต่สวนคดีแล้วก็ต้องฟันแล้วว่า Nanavati เนี่ยผิดจริงไหมฐานฆาตกรรมโดยเจตนาหรือว่าเป็นแบบไม่เจตนาซึ่งโทษมันต่างกันชัดเจนถ้าเป็นการฆาตกรรมโดยเจตนาเนี่ยก็จะถูกแบบประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตแต่ถ้าไม่ได้เจตนาเนี่ยมันจะเหลือแบบไม่เกินสิบปี
อืม ครับ
แต่สุดท้ายตอนนั้นน่ะคณะลูกขุนตัดสินออกมาว่าด้วยเสียงแปดต่อหนึ่งว่า Nanavati เนี่ยไม่มีความผิดอ่ะพี่ธัน
แปดต่อหนึ่ง เลยนะ
เออ ซึ่งมันแบบท่วมท้นมากว่า
ครับ
Nanavati เนี่ยไม่ได้ฆาตกรรมเปรมโดยเจตนาแต่เขามองว่าเป็นการแบบพลาดพลั้งบันดาลโทสะหรือว่าโดนยั่วยุมากกว่าอะไรพวกนั้นนะ
อืม อืม ๆ ๆป้องกันตัวเองอะไรก็ว่าไป
เอออะไรว่าไปซึ่งฝูงชนที่มาเชียร์ Nanavati เนี่ยข้างนอกครับก็โห่ร้องด้วยความดีใจเท่าที่เห็นในข่าวคือหลายพันคนมารอดูว่าแบบมันจะตัดสินยังไงทุกคนก็ดีใจมากว่าเอ้ยฮีโร่ของเขารอดแล้ว แต่ดีใจได้ไม่นานเนี่ยไอ้ฝั่งผู้พิพากษาเนี่ยก็บอกว่า คำตัดสินเนี้ยของคณะลูกขุนน่ะมันผิดปกติมากเลยว่ะ
อืม
ทั้งที่เราพิจารณาจากหลักฐานหรือว่าใดๆอ่ะมันไม่ควรจะออกมาแบบนี้ ทางผู้พิพากษาเนี่ยก็เลย ถือสิทธิ์เด็ดขาดแล้วก็บอกว่าขอกลับคำตัดสินแล้วก็ยืนยันว่ายังไงเรื่องเนี้ยมันจะต้องถูกส่งไปยังศาลชั้นสูงเพื่อพิจารณาคดีใหม่อย่างเป็นธรรมมากขึ้น
อืม
มันก็กลายเป็นดราม่าใหญ่โตครับพี่ธันว่าเอ้ยทำไมมันถึงเกิดแบบนี้คณะลูกขุนก็ยอมรับแล้วไม่ใช่เหรอว่าเขาไม่ได้ผิดจริง แต่ในฝั่งนึงเนี่ยมันก็มีคนเห็นด้วยเหมือนกันครับเพราะว่า ถ้าพิจารณาจากหลักฐานเนี่ยมันก็ชัดเจนว่า Nanavati เนี่ยน่าจะตั้งใจในการฆาตกรรมเปรมแต่คณะลูกขุนอาจจะตัดสินอย่างไม่เป็นธรรมโดยอาจจะมีการแบบคล้อยตามกระแสข่าวหรือว่าทิศทางของมวลชนก็ได้ สุดท้ายเนี่ยพอมันเรื่องมันไปถึงศาลสูงเนี่ย ศาลก็ตัดสินว่า Nanavati ผิดจริงฐานฆาตกรรมโดยเจตนาเพราะว่าหลักฐานมากมายมันบ่งชี้อย่างนั้นเนาะและโทษของเขาเนี่ยก็คือการจำคุกตลอดชีวิตนั่นเอง
อืม
แต่ดราม่าเนี่ยมันก็ยังไม่จบเท่านี้ไว้พี่ทันเพราะว่าหลังจาก Nanavati เนี่ยติดคุกอยู่ได้แค่สามปีเขาก็ถูกแบบผู้ว่าการเมืองของบอมเบย์นะตอนนั้นเนี่ยปล่อยตัวออกมา เท่าที่ไปอ่านมาเนี่ยคือ Nanavati เนี่ยเขามี connection กับ คนระดับสูงอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วนะนน่าจะถูกปล่อยตัวได้เร็วกว่านี้
อืม
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีความตึงเครียดระหว่างชาวพาซีกับซินดี ถ้าผู้ว่าการเนี่ยปล่อยตัว Nanavati ออกมาเนี่ยเขาจะต้องมีเรื่องกับอีกฝั่งก็คือฝั่งซินดีอย่างแน่นอนว่า
อืม
ทำไมคือคนจากฝั่งมึงอ่ะมาฆ่าคนฝั่งกูแล้วอยู่ดีมึงปล่อยตัวแบบเนี้ย
อือ ๆ ๆ ๆ อืม
มันอาจจะเกิดแบบอะไร
เขาไม่แฟร์อคติเออ
การปฏิวัติเกิดขึ้นหรือว่าการนู่นนี่นั่นเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
ๆๆอืม
พวกเขาก็เลยต้องรอจังหวะที่เหมาะสมครับและสุดท้ายเนี่ยก็ มันก็มาถึงตอนที่แบบมันมีนักโทษจากฝั่งซินดีมาด้วยทั้งสองคนก็เลยถูกปล่อยตัวพร้อมกันก็คือนักโทษฝั่งพาซีก็คือตัว Nanavati เนี่ยก็ถูกปล่อยตัวออกมาพร้อมกับนักโทษจากฝั่งซินดีคนหนึ่งก็คือถ้าปล่อยตัวทั้งคู่ก็น่าจะแฟร์ดี
อา ไม่ได้แบบออกมาคนเดียวอืม
เออสุดท้ายก็เลยเขาก็เลยถูกปล่อยตัวออกมาและหลังจากที่ถูกปล่อยตัวเนี่ย
ครับ
Nanavati ก็ย้ายถิ่นฐานไปกับครอบครัวไปอยู่ที่แคนาดาแล้วก็อาศัยอยู่ที่นั่นเนี่ยอย่างสงบเงียบเรื่อยมาครับก่อนที่
อืม
Nanavati เนี่ยจะเสียชีวิตในปีสองพันสามที่ผ่านมา
ครับ
คือเรื่องนี้มันมีดราม่าแล้วก็น่าพูดถึงหลายอย่างมากอย่างแรกคือเรื่องของคณะลูกขุนที่กรณีนี้มันเห็นชัดมากว่ามันอาจจะมีความแบบไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นในการตัดสินหรือเปล่านะ
อืม ถูก convince ไปทางนั้นได้
เออ คนก็พูดถึงกันเยอะมากเหมือนกันครับว่า คณะลูกขุนในคดีนี้อาจจะถูกคล้อยตามด้วย power ของสื่ออย่าง Blitz หรือว่า ตามกระแสของมวลชนหรือเปล่าแล้วก็มองว่าเรื่องนี้มันมันควรจะเป็นแบบนั้นแบบนี้โดยที่ไม่ได้พิจารณาจากหลักฐานความเป็นจริงเท่าที่ควรอะไรเงี้ยเนาะก็ สุดท้ายหลังจากนั้นอ่ะ เขาเข้าใจว่าคดีนี้เป็นคดีสุดท้ายของอินเดียที่ใช้คณะลูกขุนเป็นการตัดสินเออแต่ว่าเท่าที่ไปอ่านมาก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายจริงไหมมันอาจจะมีแบบคดีที่มันแบบประปรายตามมาหลังจากนั้นแต่สุดท้ายเนี่ยระบบคณะลูกขุนก็ถูกยกเลิกเออในที่สุดที่อินเดียเนาะ
อ๋อ อืม อืม อืม
อีกเรื่องนึงคือเรื่องของภาพลักษณ์ของของคนร้ายพี่ทัน
อืม
คือว่า คนร้ายที่ภาพลักษณ์ดูดีอ่ะ
อืม
มันมีแนวโน้มที่จะทำให้คนอ่ะรู้สึกว่าเปลี่ยนผิดเป็นถูกได้อ่ะไม่รู้อันนี้ไม่รู้พี่ทันเห็นด้วยไหม
ยิ่งมีคนในเครื่องแบบด้วยนะ
เออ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 
แบบว่า เฮ้ย เขามีหน้าที่พิทักษ์ประเทศชาติบ้าน บ้านเมืองเราไง
เขาดูเป็นคนซื่อสัตย์ดีเขาดูเป็นคนแบบว่า
อืมๆ ๆ ๆ อืม
แมนแมนอ่ะถ้าเป็นยุคนั้นคือดูเป็นแมนอะไรเงี้ยเนาะ
อืม อืมอือ ๆ
ก็ดูน่าเชื่อถือดีเขาไม่น่าจะก่อเหตุแบบนี้โดยตั้งใจหรือเปล่าเนาะ
อืม
คือทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันเป็นสิ่งที่คนคล้อยตามได้ง่ายแล้วก็พร้อมที่จะให้อภัยคนคนนี้
อืม อืม
ถ้าเขาเป็นคนที่มีภาพลักษณ์ที่ดี
อืม
เอออันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องพึงระวังไว้นะว่า
ครับ
ในเรื่องของรูปลักษณ์ก็เรื่องนึงในเรื่องของความผิดก็อาจจะอีกเรื่องนึงก็ต้อง
อืม
พิจารณากันตามหลักฐานกันไป
อืม
สุดท้ายเนี่ยไอ้ story เนี้ยของ Nanavati ของ Sylvia เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่โด่งดังมากพี่ทัน
อืม
คือตอนที่มันเกิดเรื่องขึ้นอ่ะมันมีคนเอาของมาขายตามท้องถนนอ่ะ
อา
เป็นปืนของเล่นที่เขาตั้งชื่อว่า
อะฮะ
Nanavati Revolver หรือว่าปืนของ
แปลว่า
Nanavati
แปลว่าดังมาก
แปลว่าดังมากแล้วก็มีแบบขายผ้าเช็ดตัวของเปรมอ่ะเราบอกว่านี่คือผ้าเช็ดตัวของเปรมแล้วนั้นอ่ะคือมันเป็น
อ๋อ
story ที่โด่งดังมากในอินเดียในตอนนั้น
คือมันขาย story ได้นะจากข่าวแบบนี้เนาะ
ใช่แล้วก็มากไปกว่านั้นคือมันก็ถูกต่อยอดเป็นหนังสือต่อยอดเป็นละครเวทีต่อยอดเป็นภาพยนตร์มากมายของเรื่องนี้ก็ถ้าใครคุ้นเคยก็มาเสริมข้อมูลกันได้แต่ว่าเรื่องนี้ก็ประมาณนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องนึงที่มันวิพากษ์สังคมได้ในระดับนึงมันมีเรื่องของชนชาติมีเรื่องของแบบ
อืม อืม ครับ อื มๆ อืม
เออศักดินาอะไรพวกนี้มาเกี่ยวข้องด้วย
อืม เราว่า เราว่าตัวพฤติกรรมของคน สาม คนน่ะ ไม่ได้เป็นคดีที่ซับซ้อนมาก
เออเออเออ
คือรู้ว่ามี
เกิดอะไรขึ้นเนาะ
มีการนอกใจคบชู้ เรียกว่าคบชู้ได้ไหม
ได้
คบชู้กัน แล้วอีกฝั่งหนึ่งไม่พอใจ
อืม
ก็เลยไปเอาปืนมายิงผู้ชายอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
คือคดีมันจะประมาณนี้ แต่คิดว่าสิ่งที่มันน่าสนใจอย่างที่ยศบอกอะ เวลาคนเรามันมี เขาเรียกอะไร มี resource และ power ในฐานะเครื่องแบบอะ
อืม
มันนำมาสู่เรื่องเล่าบาง บางอย่างได้ด้วยเหมือนกันนะนึกออกปะนึกออกปะ
เออเออ
คือแปลว่าเครื่องแบบหรือว่ายูนิฟอร์มที่เราใส่อะ มันบ่งบอกถึงความชอบธรรมบางอย่างหรือเปล่าวะ
อืม นั่นสินะนั่นสินะ
ยิ่งยิ่งเป็นทหารน่ะ
เออเออเออ
เครื่องแบบที่ชอบธรรมคือการใช้ปืนไง
อืม
ความรุนแรงไง ที่แบบเขาเขาผูกขาดสิ่งนี้ไว้อะ
อืมอืม การฆ่าคนอย่างมีเกียรติอะไรเงี้ยเนาะ
อย่างชอบธรรมอะ แต่ว่านี่คือในสงครามไง แต่ว่าพอ
ครับ
พอมันถูกใช้ในสังคมจริงรู้สึกว่า คนก็คิดว่าทหารก็เป็นใช้อาวุธเพื่อปกป้องไง
อืม
ก็เป็นไปได้อะไรซึ่งแบบ
อืมอืมอืม
มันก็น่าตั้งคำถามกับความชอบธรรมแบบนี้
เออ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 
เวลาพูดถึง love kill สำหรับเราคือเรื่องคดีนี้มันไม่ได้ love แค่คนสามคนนะมันคือ love แบบในเชิงชาติพันธุ์
ครับ
ด้วยอะ ถ้าเราสลับกันว่าถ้าเป็นชาติพันธุ์อีก อีก อีกชาติพันธุ์หนึ่งที่ทำอะ เราจะเห็นด้วยกับคนทำแบบนี้ด้วยหรือเปล่า
เออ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 
มัน มันซับซ้อนหลาย layer อะ
ใช่ใช่ใช่มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ดราม่าใหญ่โตแล้วก็ยังคงถูกพูดถึงจนถึงปัจจุบันนี้เนาะ
อืม ครับ
แต่พูดถึงเครื่องแบบครับพี่ทันพี่ทันใส่อะไรอยู่ครับเนี่ย
อันนี้ใส่เครื่องนอน ชุดนอนสุดแสนสบาย
<laughs> ของ Sleep to Sleep นะครับอืมก็ไปตามหาซื้อกันได้นะครับ
ครับผม